ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเข้าดงกอยครับ แต่ว่าก็ถือว่าบ่แม่นกอยธรรมดาเนาะครับก็จัดว่าเป็นว่านชนิดหนึ่งที่มีบันทึกไว้ในตำราครับ ผมก็เชื่อว่าหลายท่านก็ยังบ่ทันได้คุ้นเคยกับลักษณะของเพิ่นเท่าที่ควรปานใดครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นว่านเก่าที่มีบันทึกไว้ใน ตำราในยุคต้นๆของไทยเฮาครับ ก็คือ มีบันทึกไว้ในตำราของอาจารย์เลื่อนกันหกัญจนะเนาะครับ ซึ่งบันทึกไว้ในปี 2506 ครับ ก็คือเป็นชื่อตำรากับคุณลักษณะว่านและก็วิธีปลูกว่านครับ ของอาจารย์เลื่อนเพิ่นได้บันทึกไว้เนาะครับ ครับ นี่ก็คือลักษณะของว่านกลอยจืดครับ หลายท่านก็อาจสิบ่ค่อยคุ้นเคยชื่อเพิ่นปานใดเนาะครับ เห็นตามป่าตามเขาก็อาจสิเข้าใจว่าเป็นเพียงกลอยธรรมดาครับที่กินแล้วคันเนาะครับ แต่ว่าลักษณะใน แบบนี้ครับก็คือเป็นว่านกลอยจืดครับ ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งลักษณะของเพิ่นครับที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้เนาะครับ ว่าเพิ่นสิมีลักษณะในแบบใดครับ ครับ ลักษณะที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ครับ ก็คือลักษณะ ทั่วไปของเพิ่นก็เป็นไม้ลงหัวครับต้นเพิ่นก็สามารถเลื้อยไปตามพื้นดินหรือว่าตามต้นไม้ได้ครับ สามารถผาดพันธุ์ไปตามต้นไม้ได้เนาะครับ มีกิ่งก้านแตกออกตามเถาของเพิ่นแล้วครับ ส่วนใบของเพิ่นก็พี่น้องก็สิเห็นเนาะครับเพิ่นสิมีใบย่อยอยู่3ใบครับก็บ่ได้แตกต่างกับกลอยทั่วไปธรรมดาปานใดครับสำหรับใบว่านชนิดนี้เนาะครับ ถ้าเราบ่สังเกตก็สิเข้าใจเพียงว่าเป็นกลอยธรรมดากลอยคันทั่วไปครับ แท้ที่จริงเพิ่นก็คือเป็นว่านกลอยจืดนั่นเองเนาะครับ ในลักษณะนี้ครับ แต่ว่าก็มีความแตกต่างครับกลอยทั่วไปแบบเห็นได้ชัดเนาะครับ ครับเรามาเบิ่งความแตกต่างของเพิ่นครับ ก็คือบริเวณเถาของเพิ่นล่ะครับเพิ่นสิบ่มีหนามให้เราเห็นเนาะครับ ซึ่งแตกต่างกับกลอยทั่วไป ซึ่งมีหนามบริเวณตามเถาของเพิ่นครับ แต่ว่าชนิดนี้สิมีเพียง เป็นเถาเพียงแค่นั้นเนาะครับสิบ่มีหนามให้เราเห็น ตามเถาของเพิ่นครับ ซึ่งถ้าเราเอามือลูบเบิ่งครับเราสิรู้ว่าเถาของเพิ่นสิมีความเกลี้ยงมันแบบเห็นได้ชัดครับสิสามารถลูดขึ้นลูดลงได้เนาะครับสิบ่มีหนามมา ปักมาทิ่มมาแทงมือของเราครับสำหรับ เถาของ ว่านชนิดนี้ครับ ครับนี่ก็คือส่วนด้านหลังใบของเพิ่นแล้วก็ ส่วนก้านใบของเพิ่นเนาะครับ ส่วนเส้นบริเวณตามใบของเพิ่นครับเราสิเห็นว่าลักษณะเส้นตามใบของเพิ่นสิมีความถี่พอสมควรครับ ครับนี่ก็คือเถาของเพิ่นเนาะครับ พี่น้องสิเห็นว่าผมสามารถลูบไปลูบมาได้เนาะครับ โดยเพิ่นบ่มีหนามมา ทิ่มมาแทงมือของเราครับ นี่ก็คือลักษณะเถาของเพิ่นเนาะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นความแตกต่างกับกลอยทั่วไปที่เราพบเจอตามป่าตามเขาธรรมดาครับ ครับส่วนเนื้อในหัวของเพิ่นครับก็คือเนื้อในหัวของเพิ่นสิมีลักษณะเป็นสีขาวเนาะครับเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสิขุดให้พี่น้องเบิ่งจักเล็กจักน้อยครับแล้วก็สินำไปปลูกไว้บ้านไว้เรือนเนาะครับ ครับเราก็มาเว้าถึงลักษณะหัวของเพิ่นต่อครับก็คือเนื้อในหัวของเพิ่นสิ มีลักษณะเป็นสีขาวเนาะครับ แล้วก็หัวของเพิ่นก็สิบ่มีรสคันคือจั่งกลอยทั่วไปครับ รสชาติของเพิ่นก็สิมีรสชาติออกหวานเย็นครับคล้ายกับมันแก้วเนาะครับสำหรับรสชาติของกลอยชนิดนี้ครับ ครับเราก็มาฟังคุณประโยชน์ของเพิ่นครับที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้เนาะครับก็คือประโยชน์ครับใส่หัวกินแก้พิษ เบื่อเมาต่างๆครับแก้ยาเบื่อยาเมาทุกชนิดละครับ โดยเอาหัวว่านกลอยจืดครับนำมาฝนกับน้ำซาวข้าวกินเนาะครับ ก็สิสามารถแก้พิษเบื่อพิษเมาได้เนาะครับ หรือหมอยาบางท่านครับเพิ่นสินำมาปรุงเป็นยากินแก้เป็นเถาเป็นดานหรือว่าเป็นก้อนในท้องครับหรือว่าสิใส่ฝนกับน้ำเหล้าโลงเนาะครับนำมาทา แก้พิษต้นไม้ที่มีพิษครับ ซึ่งเฮ็ดให้ผิวหนังเรามีอาการคันหรือว่าแตกบวมครับเช่นว่าต้นตะลังตังช้างเนาะครับ เพิ่นก็สินำเอาหัวของว่านครับนำมาผสมกับเหล้าโลงแล้วก็ทาแก้พิษ ได้เนาะครับก็คือแก้พิษต้นไม้ได้นั่นเองครับ หรือถ้าเรานำเอาหัวว่านกลอยจืดครับนำไปฝานแล้วก็ผสมกันกับพวกกลอยธรรมดาเนาะครับที่เพิ่นมีฤทธิ์คันต่างๆครับ นำไปผสมกันแล้วก็นำไปนึ่งครับก็สิเฮ็ดให้กลอยพวกนั้นสามารถจืดลงได้ทันทีเนาะครับ ก็คือสิสามารถเฮ็ดให้กลอยพวกนั้นเบิดฤทธิ์คันไปได้ครับ นี่ก็คือคนความเชื่อที่มีบันทึกไว้ในตำราครับก็ให้พี่น้องรับฟังแล้วก็รับชมโดยการพิจารณาครับเดี๋ยวเรา มาเบิ่งหัวของว่านเนาะครับแต่ว่าเถานี้ผมก็สิเอาเพียงแค่เถาน้อยๆของเพิ่นครับนำเข้ามาปลูกเนาะครับผมก็สิบ่ เอาเถาใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งปานใดครับ นี่ก็คือลักษณะหัวของเพิ่นครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะเนาะครับ เนื้อในของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นสีขาวนวลครับสำหรับเนื้อใน หัวว่านชนิดนี้เนาะครับสิบ่มีรสคันคือกลอยทั่วไปครับ ส่วนหัวของเพิ่นก็สิอยู่กับตามอายุครับ สิมีหัวขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ครับก็ขึ้นอยู่กับอายุของเพิ่นนะครับสามารถมีหัวที่ใหญ่กว่านี้ได้ครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วเนาะครับสำหรับว่านกลอยจืดครับถ้าคลิปใดถูกอกถูกใจหรือว่าพอมีประโยชน์แก่พ่อมีพี่น้องก็ ผมก็ขอฝากให้พี่น้องซอยแชร์ไปที่ต่างๆครับเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจ โตผมได้เฮ็ดคลิปในหาคลิปใหม่ๆพี่น้องเบิ่งต่อไปครับถ้าพี่น้องบ่สนับสนุนก็ผมก็คงสิไปบ่รอดเนาะครับ ถ้าพี่น้องสนับสนุนก็สิพอมีกำลังอกกำลังใจหาว่านใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับก็สิพาเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ